ปรากฏพยานหลักฐานนะครับไอ้ลูกความผมนี่ก็เป็นผู้สมัครคนหนึ่งแพ้เป็นดับสองก็ไปร้องเรียนพอถึงเวลาก็ไม่มีการสอบสวนเพราะอะไรเขาบอกว่าเอ้ยเขาลาออกไปแล้วจบจบกันไปผมก็เลยไปทำเรื่องร้องเรียนไปทำความเข้าใจกับท่านนายอำเภอปลัดอำเภอมวกเหล็กและผู้ว่าราชการจังหวัดและปลัดจังหวัดสระบุรีบอกเฮ้ย กฎหมายเขาเขียนไว้ชัดนะ นะครับระเบียบของการอ่าอ่าระเบียบของการเลือกเลือกผู้ใหญ่บ้าน นะครับห้าหนึ่งเขาเขียนไว้ชัด ถ้ามีการคัดค้านการการเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องสอบสวนนะเขาใช้คำว่าต้อง ไม่ใช่เขาไม่ได้เขียนว่าจะสอบสวนหรือไม่สอบสวนก็ได้ไม่ใช่พอคัดค้านต้องสอบสวน ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนายอำเภอทำความเห็นส่งผู้ว่าผู้ว่าต้องถ้าเป็นจริงตามนั้น ก็ต้องสั่งพ้น ภายในเก้าสิบวันนะครับนะถ้าไม่ใช่ก็ยก เพราะฉะนั้นเนี่ย นะทั้งอำเภอทั้งผู้ว่าจะทำตัวเฉยๆไม่ได้เดี๋ยวจะโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเพราะฉะนั้น การเลือกผู้ใหญ่บ้านที่ไหนมีปัญหาเนี่ยลองสอบถามจารย์เดมาเพราะว่าเจอประสบการณ์มาแล้วพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่า กฎหมายเลือกตั้งกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่เนี่ยสองพันสี่ร้อยเท่าไหร่ห้าสิบเอ็ดหรือไงเนี่ยเก่าแก่เนี่ย นะฮะเก่าแก่ของเอ่อของมหาดไทย นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ นะครับกฎหมายเลือกตั้งเนี่ย สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เก่าแก่นะครับไม่มีบทลงโทษนะ นะโกงเลือกตั้งผิดกฎหมายเลือกตั้งไม่มีโทษจำคุกไม่มีอะไร ฝากพี่อ้วนภูมิธรรม นะครับไปแก้ไขนะให้มันมีบทลงโทษนะซื้อเสียงก็ไม่ผิด นะทำอะไรผิดกฎหมายเลือกตั้งก็ไม่มีความผิด นะครับเพราะนั้นฝากไปแก้ไขนะครับไอ้กฎหมายลักษณะ อ่าอะไรเขาเรียกอะไรลักษณะปกครองท้องที่เนี่ยปีพศสองพัน โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยเอ่อ โอ้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยมันเก่าแก่ไม่มีความผิดอะไรโกงเลือกตั้งก็ไม่ผิด นะพี่อ้วนภูมิธรรมฟังอยู่นะครับไปดูไปแก้กฎหมายหน่อยให้มันมีบทลงโทษ โกงเลือกตั้งอะไรต่างๆนะครับในการเลือกผู้ใหญ่บ้านเพราะผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวนี้ผลประโยชน์มันเยอะเงินเดือนหมื่นหนึ่ง นะ หมู่บ้านตั้งแต่สองร้อยคนขึ้นไปเดี๋ยวนี้มันมีเก้าร้อยมีผลประโยชน์มีโรงงานอุตสาหกรรมมีอะไรเยอะแยะนะครับนะครับเยอะแยะเพราะนั้นก็ฝากนะครับไปแก้ไขนะฮะ นะครับเพราะนั้นมีการโกงเลือกตั้งก็ต้องสั่งให้มันพ้นไปไม่ใช่ให้มันลาออกไปอันนี้ก็ฝากฝากไว้ นะครับนะเข้าใจนะครับอืมนะฮะอันนี้ก็จารย์เดย์ก็นำมาเล่าสู่กันฟังว่าการการเลือก ไม่ว่าผู้ใหญ่กำนันอะไรต่างๆมันต้องโปร่งใสนะครับอืมเข้าใจนะถ้าไม่ทำก็นายอำเภอผู้ว่าก็ต้องอติดคุก เพราะว่าคุณมีหน้าที่ไม่ทำ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็บ้านเมืองมันต้องการความโปร่งใสอะไรต่างๆนะครับ เออนะครับเออนะฮะอืมเอากันทีละเรื่องนะครับอืม นะดาวแปดแฉกเขาบอกว่าอะไรเธอดูหน้าหลวงพ่อหลวงพ่อจะเป็นอย่างนั้นไหมหลายคนรอดูหน้าหลวงพ่อเมื่อความจริงปรากฏ นะครับว่าจำวัดหรือจะจำคุกอันนี้ก็จากดาวแปดแฉกนะ ผมได้ติดตามข่าวจาก นะครับ สำนักข่าวอาชญากรรมที่เกี่ยวกับ ตำรวจนะฮะแล้วก็ติดตามข่าวแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเนี่ย คาดว่าเร็วๆนี้อาจจะประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเนี่ยมันน่าจะมีการออกหมายเรียกหมายจับ นะเขาลือกันอย่างนั้นนะนะครับไม่ได้ยืนยันก็จริงนะครับเขาลือกันว่าพอรวบรวมหลักฐานได้แล้วเนี่ย นะทั้งพระทั้งโยมเนี่ยมีความเสี่ยงในการถูกออกหมายเรียกหมายจับ ส่วนจะโยมคนไหนพระรูปไหนนั้นน่ะ ก็เดากันไม่ยากก็พี่น้องก็เดาๆกันไปแล้วกันนะนะครับนะนะครับทั้งพระทั้งโยมเนี่ย นะครับมีความเสี่ยงในการถูกออกหมายจับเราจะสังเกตไหมคดี คดีหมอบีเราสังเกตไหมพระต่างๆที่บอกว่าจะแถลงข่าวไม่มีแล้วหายไปแล้วเพราะอะไรฮะ เพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวนะนะครับได้ข่าวมาผมได้ข่าวมาว่า กับทนายความก็กำลังวางแผนว่าจะสู้คดียังไง นะครับนะเตรียมตัวจะจะสู้คดีกันแล้วเพราะว่า มันมีความเชื่อนะครับ ในความเชื่อในพยานหลักฐานในอะไรต่างๆแหล่งข่าวที่ได้มาเนี่ยก็คิดว่าทั้งพระทั้งโยมนะครับส่วนจะพระรูปไหนโยมคนไหนนะเกี่ยวกับเรื่องไปรับบริจาคเนี่ยมีโอกาส จะได้เจอหมายเรียกหมายจับแต่ผมคิดว่า หมายเรียกไม่น่าจะเจอนะ นะครับแล้วก็หนังสือนิมนต์ก็ไม่น่าจะเจอมันอาจจะเจอหมายจับพอเจอหมายจับแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือมหาเถรสมาคมก็ต้องนะทำการกำหนดให้มีการปาราชิก นะครับนะเร็วๆนี้น่าน่าจะมีข่าวดีความจริงจะปรากฏ อันนี้ดูจากข่าวนะเพจของดาวแปดแฉกเนี่ย นะครับก็นะครับดูหน้าหลวงพ่อแล้วกันนะนะเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามสิบหรือเปล่า หลวงพ่อไม่ใช่คนแบบนั้นหลวงพ่อไม่ได้เจ็ดสิบสามสิบนะครับไม่ได้จ้างโยมมาทำการไลฟ์สดหาเงินเข้าวัดเดี๋ยวก็รู้ครับ นะครับคดีวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยแหล่งข่าวที่ผมได้จากสำนักข่าวอาชญากรรมทั้งหลายเนี่ยนะครับแหล่งใกล้ชิดตำรวจเนี่ย พยานหลักฐานมันไม่ได้แค่มีแค่ครั้งเดียวนะ มันมีมาหกปีแล้ว นะครับบางคนบอกมีมาสิบยี่สิบปีแล้วว่าไอ้พฤติกรรมลักษณะคล้ายๆกัน ทำจนย่ามใจนะครับส่วนใครทำย่ามใจพระรูปไหนโยมรูปไหนเนี่ยพี่น้องประชาชนก็เดาๆกันไว้ไม่ต้องเปิดเปิดเปิดเผยตัว นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้เร็วๆนี้ก็น่าจะมีหมายจับ นะครับส่วนจะมีการแต่งตั้งเจ้าวาดใหม่หรือไม่อย่างไรอันนี้เรายังไม่รู้นะเราต้องให้ความเป็นธรรมท่านเจ้าวาด ให้ความเป็นธรรม คุณหมอทั้งหลายนะครับไม่ว่าหมอดูนะครับหมอที่คุยกับวิญญาณได้หรือหมอที่คุยกับ อะไรนี่ยมพบาลนะเดี๋ยวนี้หมอดูมันพัฒนาไปเยอะ นะครับพัฒนาไปมากบางคนก็ดูคุยกับยมพบาลบางคนก็คุยกับอะไรเนี่ยวิญญาณ คือก้าวหน้าหมอดูในประเทศไทยเพราะว่ามันมีสื่อมวลชน นะครับคอยพาไปออกทีวีแล้วก็พูดถึงว่าอุ้ยเป็นเรื่องจริงไทยแม่นจังนะเพราะการออกทีวีมันต้องใช้เงินเนี่ย นะครับนะรายการต่างๆมันก็ได้เงินได้ทองเอาเอามาออกได้สองสามแสนอะไรต่างนะครับมันก็เป็นการสนับสนุนคนที่ หลอกลวงประชาชนงมงายนะครับ นะครับนะครับเหมือนกับคดีต่างๆเช่นคดีน้องชมพู่ลุงพลก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ประกาศข่าวพิธีกรคนดังนะครับก็ปั่นจนลุงพลจากผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมกลายเป็นลุงพลก็กลายเป็นพระเอกไป เป็นบุคคลผู้น่าสงสารไปอะไรรวยไปเลย นะครับขนาดลุงพลเนี่ยแกเป็นคนคนที่แปลกอยู่อย่างนะ ขนาดศาลจับตัวเข้าในคุกแล้วอยู่ในในรถ ห้องขังยังชูสองนิ้วเลยเพราะอะไรเพราะแกมีความมั่นใจว่าคนยังเชื่อแกอยู่ นะครับในแง่ของการตลาดนะ <coughs> ลุงพลถ้าเกิดแกไม่ชูสองนิ้วเนี่ย นะครับแล้วอยู่ข้างนอกใครจะบริจาคตังค์ให้แกนะครับก็เพื่อเห็นว่า เอฟ ซี บอกโอ้ยลุงพลยังสู้อยู่นะแม้ขนาดที่เขาเรียกอะไร นะครับอยู่ใน ในรถรถรถอะไรรถของกรมราชทัณฑ์ก็ยังชูอยู่เพราะฉะนั้นก็นะยังสามารถบริจาคดูแลดูแลลุงพลได้เพราะลุงพลอยู่ในในคุกเดี๋ยวก็เขียนจดหมายออกมา อาทิตย์ละฉบับสองฉบับ นะครับฝากคุณป้าออกมาแล้วก็มาอ่านก็ไลฟ์สดก็ยังผมว่ายังเรียกมิตรรักแฟนแฟนเพลงได้ นะครับยุควันทุกวันนี้เป็นยุคของสงครามชวนเชื่อ เชื่ออะไรแล้วเชื่อเลย นะครับนะสื่อสารมวลชนสื่อหลักสื่อโทรทัศน์บางช่องนะ นะครับช่องที่เขานำเสนอข่าวตรงไปตรงมาก็มีแต่บางช่องนี้มันก็แบบงมงายอย่างเดียวเลย ไอ้ช่องที่เขาเสนอข่าวได้ประโยชน์อย่างเช่นนะครับรายการคุณสรยุทธ์เนี่ยเขาตรงไปตรงมากฎหมายบ้านเมืองอะไรคือตรงไปตรงมาอย่างสรยุทธ์เนี่ยเขาไม่เอานะครับ นะครับเขาเคยเรียกลุงพลว่าลุงพลว่า นะครับเซเลบคดีฆาตกรรมจนทนายตั้ม นะออกมาขู่เลยว่าระวังนะคุณสรยุทธ์พูดแบบนี้จะหมิ่นประมาทลูกความผมจำได้ไหมคุณสรยุทธ์เนี่ยเขาจะเขาจะไม่เอาไม่ยอมรับไอ้เรื่องพวกนี้เพราะว่าเขาเป็นนักข่าวอาชีพจะไม่มีแล้วมาปั่นกระแสทำเป็นละครสรยุทธ์ไม่เอาสรยุทธ์นำเสนอข่าวการเมืองอะไรต่างๆนะผมผมก็เคยไปออกรายการคุณสรยุทธ์นานตั้งแต่สมัยอยู่ไอทีวีอยู่อะไรนั่นแหละ ไปออกเกี่ยวกับเรื่องนักสืบเพราะว่าผมผมเป็นนักสืบเป็นเจ้าของนักสืบมาก่อน เพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารอะไรให้มันดูมันเป็นสาระได้ประโยชน์นะฮะอย่างคดีลุงพลเนี่ยนะคนก็ชอบ นะลุงพลเนี่ยเขาอยากให้มองไปสองประเด็นนะประเด็นแรก นะครับแพ้มาสองศาลและการต่อสู้คดีก็เป็นเรื่องยากเอ้าออยศรีอ้าวสวัสดีครับออยศรี นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นคนสนิทของทนายตั้มนะ แต่ตอนนี้ก็กลายเป็นศัตรูไม่รู้ว่าไปแดกอะไรเข้าไปก็ไม่รู้นะครับนะครับสมัยก่อนก็สนิทกันนะออยศรีก็ทนายตั้ม ผมก็รักทั้งสองคนนะ นะก็ไม่อยากจะรักมากพอรักมากแม่ก็เข้าไปอยู่ในคุกกันหมดนะนะครับทนายตั้มนี่ผมก็รักเหมือนพี่เหมือนน้อง นะครับนะไอ้ทนายตั้มเนี่ยมันรักพี่เดมากนะครับพอรักมากแม่ก็อยู่ในคุกไม่อยากจะรักออยศรีเยอะพอรักไปรักมาเข้าคุกกันหมด นะศิระนี่ก็น้องชายผมน้องรักแม่ก็เข้าไปอยู่ในคุกสสเพื่อไทยคนอนุรักษ์ก็ นะครับเหมือนพี่ชายผมก็ไปอยู่ในคุกกันหมดแล้วแม่งก็เข้ากันหมดแล้วนะครับก็ไม่อยากจะรักใครมากออยศรีก็ไม่อยากจะรักมันมากเกลียดเกลียดมันไป รักแม่เข้าคุกกันหมด อืมนะต้นองต้นอ้อนี่ก็น้องสาวผมเนี่ยเนี่ยหลายคนเยอะแยะ นะครับวันๆก็ไม่รู้มีอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับเราก็ไม่อยากจะรักใครมากอ่ะ เอกสายไหมก็เหมือนน้อง อืมนะครับทุกคนรักหมด นะครับทนายไพศาลทนายแก้วทนาย เกิดผลรณรงค์รัชพลพี่ๆน้องๆกันนะ นะครับก็แล้วแต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามเวรตามกรรมตามพยานหลักฐาน นะ <laughs> นะออยศรีบอกให้รักต้นอ้อเยอะๆไม่เป็นไรรักทุกคนน่ะพี่ก็อยากให้ทุกคนรักกันไม่อยากให้ทุกคนทะเลาะกันนะครับรักๆกันไว้ นะครับอินฟูเดี๋ยวนี้มันก็เยอะ นะครับเดี๋ยวนี้ก็ดีอินฟูก็พัฒนาไปตั้งมูลนิธิตั้งมูลนิธิเสร็จก็รับบริจาคอืมรับบริจาคก็ไปไง นะวัดครึ่งกรรมการครึ่งเดี๋ยวนี้ก็รวยไปนะครับก็ฝากพี่อ้วนภูมิธรรมนะครับไปดูแลเรื่องกฎหมายรับบริจาคด้วย นะครับทุกวันนี้อินฟูออกมารับบริจาค นะครับเยอะแยะมากครับมองในแง่ดีการบริจาคก็ดีแต่ว่าควรจะมีกฎหมายป้องกันมันมีเขาเรียกอะไรอินฟูสายโจรก็มี นะอินฟูสายโจรอินฟูสายกลาง ทั้งกลางทั้งโจรก็มีมีหลายอย่างเพราะฉะนั้นคนไหนอินฟูดีก็ดีอันไหนไม่ดีก็คือเอากฎหมายมาป้องกันเวลาจะรับบริจาคก็ขออนุญาตเป็นรายครั้งเปิดบัญชีเป็นรายครั้งพอเปิดเสร็จแล้วก็ปิดได้เงินครบปิดอย่างเงี้ยมันจะป้องกันว่าอินฟูเนี่ยเจ็ดสิบสามสิบ นะครับอย่างตอนตอนนี้ที่ผมคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจอินฟูประเภทเจ็ดสิบสามสิบเนี่ยเยอะ นะครับหาเงินให้วัดหาเงินให้หมาแมวหาเงินให้หน่วยราชการอะไรเงี้ยเจ็ดสิบสามสิบ คือการบริจาคแล้วเอาเงินไปช่วยเหลือคนที่เขาลำบากเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามันจะต้องมีการขออนุญาตเป็นรายครั้งอย่างเมื่อวานนี้ผมคุยกับปลัดอำเภอนะที่มวกเหล็กเขาบอกเฮ้ย นะครับยังฝากอธิบดีฝากพี่อ้วนภูมิธรรมนะไปแก้กฎหมายเรื่องรับบริจาคสมมติเราบริจาคเนี่ยอ่ะนะซื้อโดรนให้กองทัพบริจาคซื้ออาหารหมาเราต้องขออนุญาตเป็นรายครั้ง นะครับนะแล้วก็บอกเลยนะครับ ต้องการเงินเท่าไหร่แล้วจะปิดเมื่อไหร่พอบริจาคเสร็จปิดเอาบัญชีเนี่ยไปให้กรมการปกครองเจ้าพนักงานตรวจเลยครับมันจะได้ไม่มีเจ็ดสิบ สามสิบ นะเอาเงินไปซื้อบ้านเอาเงินไปซื้อรถ เอ่อเอาเงินไปให้เมียหลวงพ่ออะไรต่างมันจะได้ไม่มีนะครับก็อยากให้แก้กฎหมาย นะอินฟูดีๆเยอะสายกลางสายดีมีหมดอะ ที่พูดเนี่ยผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่ามันอินฟูระยะหลังเนี่ยมันคนดังมากก็รวยมากนะอาชีพไม่มี <coughs> รวยกันไปแถว นะครับการบริจาคเนี่ยนะช่วยเหลือคนยากคนจนใครก็เดือดร้อนเป็นเรื่องดีแต่ว่าต้องขออนุญาตเป็นรายครั้งแล้วก็บอกว่าผมจะเปิดบัญชี นะครับอืมนะฮะเลขที่นี้เปิดบัญชีเลขที่นี้ นะครับแล้วก็เปิดปุ๊บก็ปิดปั๊บหมดภารกิจไม่ใช่เปิดแม่งยาวเลย นะอย่างบัญชีวัดที่เป็นข่าว นะครับพี่น้องประชาชนดูบัญชีวัดที่เป็นข่าวเป็นไงโอ้ยเปิดตั้งแต่เป็นสิบสิบปียังยังไม่จบเลยนะครับนะคนก็บริจาคเข้ามาบริจาคเข้ามานะปรากฏว่า นะครับนะคนที่รับจ้างไลฟ์สดเอาไปสามสิบวัดเจ็ดสิบทำไปทำมาเงินแม่งเยอะหลายร้อยล้านก็อ่ะเอาไปสร้างโรงเรียนบ้างสร้างสนามฟุตบอลบ้าง ซื้อโรงแรมบ้างทำอะไรต่างๆมันคือกิจการของวัดเนี่ยกลายเป็นเงินบริจาค เอาไปทำธุรกิจส่วนตัวเอาไวยาวัจกรบ้างมัคคทายกบ้างลูกหลานบ้าง เมียบ้างอะไรต่างๆนะครับมันเปิดช่องว่างกฎหมายเนี่ยพระเนี่ยไม่มีกฎหมายเข้าไปควบคุมดูแลเพราะนั้นก็ฝากฝากไว้ นะฮะ อืมนะดูแลกันด้วยนะอืม นี่อะไรเขาบอกเลยสาวป่วยมะเร็งรับบริจาคกับคุณหมอ เก๊เซินเจิ้นแล้วมีข่าวอะไรนอกจากนี้บ้างไหมเนี่ยเห็นนะเมละป่วยมะเร็งก็รับบริจาคเห็นนะ คือมันต้องมีกฎหมายควบคุมตอนนี้รับบริจาคกันบาน เขาเรียกว่า เกี่ยวกับเรื่องการรับบริจาคเนี่ยผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน นะเผื่อท่านจะตัดไปการรับบริจาคต้องระวังมิจฉาชีพมันเยอะพวกฉวยโอกาสก็เยอะ นะอ่าอ่าป่วยมะเร็งรับบริจาค กับคุณหมอเก๊เซินเจิ้นก็คือหมอปลอม คือมันต้องมีการขออนุญาตแล้วมีบทลงโทษถ้าใครบริจาคโดยไม่รับอนุญาตติดคุกสักสามปี นะครับเพราะว่าตอนนี้ การบริจาคคือการเหมือนการขอทาน การบริจาคกับการขอทานเนี่ยความหมายเดียวกันเลยนะเพียงแต่ว่าการบริจาคนะครับอาจจะโพสต์ทาง Facebook อะไรเงี้ย ขอทานก็ใช้กะลานะครับเดี๋ยวนี้พัฒนาก็ใช้ขันแล้วมั้ง นะครับนะนะครับนะก็ใช้กะลาใช้ขันนะครับคือการบริจาคกับการขอทานเหมือนกันคือ ใช้กะลาใช้ขันแล้วก็อาศัยความสงสาร นะครับอาศัยความศรัทธาถ้าเป็นพระก็ความศรัทธาถ้าผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับทหงทหารก็โอ้โหความสงสารทหารขาขาดนะเข้าทางกูเลยนะ นะครับเอาเรื่องทหารขาขาดมาเลยเดี๋ยวกูรับบริจาคนั่นนี่อะไรต่างๆนะครับการช่วยเหลือทหารเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าการหาประโยชน์จากการขาขาดของทหารอันนี้ผมไม่เห็นด้วย นะครับเพราะนั้นก็อันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับเรื่องบอกมาผมคุยถึงพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยพูดทุกวันเนี่ยไม่รู้แกแกหูถึงหูตึงตาบอดหรือเปล่าพี่อ้วน นะครับพี่เดพูดทุกวันนะพี่อ้วนไปแก้กฎหมายในเรื่องรับบริจาคเนี่ยแม่งรวยกันไปหมดแล้ว บริจาคกันเกินหน้าเกินตาเลยขนาดนายใหญ่เจ้าของพรรคเนี่ยบริจาคไม่ทันเลยเนี่ย เพิ่งจะบริจาคโดนบริจาคอะไรต่างๆเอ่ออะไรรองทงรองเท้าภายหลังไม่ทันเลยแสงเสริงไม่โดนกบไปหมดอ่ะโดนอินฟู รับบริจาคแซงหน้ากันหมดอ่ะ นะครับเพราะนั้นก็ฝากฝากนะครับพี่อ้วนครับไปแก้กฎหมายหน่อยทำให้มันถูกต้อง นะ นะครับนี่บางคนบอกพี่อ้วนเป็นไงพี่อ้วนเนี่ยใครแซวมากไม่ได้นะแกฟ้องนะ จะไปบอกว่าแกเข้าข้างเขมรไม่ใช่นะ จะไปบอกว่าพี่อ้วนภูมิธรรมอยู่ฝั่งเดียวกับเขมรไม่ได้นะ นะครับนี่ใครอ่าทนายรัชพลอ้าวยังอยู่เหรอ อ้าวลุงพลก็ไปแล้วทนายตั้มก็ไปแล้ว อ้าวรัชพลเองยืนอยู่แล้วเองทำไมไม่ไม่ไปเรือนจำกับเขาด้วย เองอยู่ทำไมวะรัชพลนะครับนะเองน่าจะไปนะเพราะเองไปยืนชี้กันลุงพลก็บอกไปข้างหน้า นะทนายตั้มถามไปทางไหนครับอ๋อเรือนจำจังหวัดนครพนมครับเฮ้ย แล้วกี่ปีครับลุงยี่สิบหกตั้มอ่ะ อ๋อผมไปเรือนจำพิเศษอ่ารัชพลถามว่าตั้ม แล้วตกตรงผมไปทางไหนเรือนจำพิเศษอ่ารัชพลเองไปยืนกับเขาเนี่ยเองต้องไปด้วยหรือเปล่าโชคดีนะที่ผมไม่ได้ไปรัชพล นะพี่ก็เสียวแทนเองเลยเนี่ยเมื่อวานนี้ก็โทรคุยกันบอกรัชพลเองไปยืนคู่กับลุงพลนะยืนหน้าเลย ลุงพลเขาข้างหน้ายี่สิบหกปีทนายตั้มยี่สิบ นะครับรัชพลเท่าไหร่สิบปีไง ห่วงแล้วผมก็ห่วงน้องๆพอรักใครมากมันก็เข้าไปอยู่เรือนจำกันหมด โอ้ นะครับออยสีไปยืนต่อเข้าไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวตามไปด้วยต้นอ้อหรือเปล่าไม่ต้องนะอ่าไม่เอกสายไหมนะนะครับ อืมนะครับจุกจุกลูกอะแบ่งๆกันไปนะครับ นะครับเนี่ยถามเรื่องลุงพลเนี่ยคนสนใจนะผมทำคลิปไปสั้นๆไม่กี่นาทีสองสามแสนคนก็มาดู นะครับลุงพลฎีกามีสิทธิ์เพิ่มโทษอีกหรือเปล่าครับนะมีครับ จากยี่สิบก็เป็นยี่สิบหกแล้วก็อาจโดนประหารชีวิตก็ได้อันนี้มองในแง่ร้ายมองในแง่ดีลุงพลก็ตอนนี้เปลี่ยนทนายแล้ว นะครับเปลี่ยนกัปตันใหม่เขาแล้วกัปตันแม่งพาไปอะไร กัปตันคนแรกก็ยี่สิบปี นะกัปตันเครื่องบินคนที่สองลุงพลจ้างมาก็ยี่สิบหกตอนนี้เปลี่ยนกัปตันคนที่สามไม่รู้ใครอะนะครับใครเป็นทนายลุงพลนี่โชคดีนะเพราะอะไรค่าค่าจ้างมันเยอะรวยเพราะว่าลุงพลเนี่ยแกได้เงินจากพวกบรรดาแม่ยกสายฝอเยอะเท่าที่ผมทราบมานะ ผมมีแหล่งข่าวใกล้ๆตัวลุงพลก็บอกโอ้ยตังค์ก็เยอะ นะครับแกเป็นคนที่มีศิลปะ เอฟ ซี ชอบบริจาคกันทีเป็นแสนเป็นล้านผมผมไม่มีแล้วครับอย่างมากก็วายขวน อืมนะครับเพราะนั้นลุงพลก็มีสองทางอาจจะรอดก็ดีก็ได้นะ ศาลชั้นต้นประมาทศาลอุทธรณ์เจตนา นะครับศาลฎีกาอาจจะบอกยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้ลุงพลไปเพราะว่าอะไรเพราะ ขาด นะครับขาดนักร้องครับนะลุงลุงพลออกมาจะได้ไปร้องเพลงเต่างอยเต่างอย เต่างอยเต่างอยเต่างอยไม่แน่นะครับบางทีแบบศาลฎีกาท่านจะคิดว่าเฮ้ยลุงพลออกมาเถอะ ศาลชั้นต้นประมาทศาลอุทธรณ์ อ่าเขาเรียกอะไรวะศาลอุทธรณ์นี่เขาเรียกอะไรอ่ะเจตนา ภาษาฎีกาเป็นไง มีเหตุอันควรสงสัยว่าลุงพลอาจจะไม่ได้พาน้องชมพู่ขึ้นภูเขา นะครับนะน้องชมพู่อาจจะเดินไปเองหรือไม่ก็มีหมาพาไปเดินตามหมาอะไรไปตามข้อต่อสู้ของลุงพลมันก็เป็นไปได้ นะครับในโลกนี้เป็นไปได้หมด นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดอะไรอะไรแม่ก็เกิดขึ้นได้หมด นะนะครับใครจะไปคิดว่า นะอ่าอ่านะครับนะแพทองธารเนี่ยแกจะไปคุยกับฮุนเซนแล้วบอกว่าท่านอยากได้อะไรก็บอกมาเดี๋ยวจัดให้ใครจะไปคิดนะ ว่าแพทองธารชินวัตรนายกหัวไทยนายนายกไทย นะครับหัวใจหัวใจที่ไหนก็ไม่รู้นะนะครับจะไปบอกว่านายกไทยหัวใจเขมรเดี๋ยวเขาก็จะฟ้องเอาก็เรียกว่านายกไทย หัวใจชินวัตรแล้วกัน <laughs> พอไปบอกว่านายกไทยหัวใจเขมรเดี๋ยวก็ภูมิธรรมบอกผมฟ้อง นะภูมิธรรมเนี่ยช่วงหลังนี่แม่งดุเหลือเกินนะไม่รู้พี่อ้วนเนี่ยทำไมดุจังฟ้อง นะครับไม่ได้นะครับเพราะนั้น อะไรๆมันก็เกิดได้นะครับใครจะไปคิดว่าแพทองธารจะไปคุยกับฮุนเซนแล้วบอกว่าท่านอยากได้อะไร บอกมาเดี๋ยวจัดให้เขากำลังทะเลาะกันเรื่องเขตแดนเขาอยากได้ดินแดนของประเทศไทย ข้อต่อสู้ของแพทองธารบางคนยังไม่รู้นะครับว่าแพทองธารเขาสู้ว่าอะไรเขาสู้ว่าการที่เขาพูดแบบนั้นเป็นกลยุทธ์ในการเจรจาต่อรองอืมอืมถ้าพูดภาษาฝรั่งในฐานะเป็นผู้บรรยายวิชาการเจรจาต่อรองเขาเรียกว่า Technique of Negotiation หรือ Negotiation Technique นะครับหรือ strategy นะนะเอ่อ strategy เกี่ยวกับ negotiation ผมสอนวิชานี้นะ เช็คจากสถาบันการเงินได้ อืมสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะนี่กันนะสักครู่นะเช็คจากสถาบันการเงินได้อาจารย์เดย์ก็สอนวิชานี้ นะครับหลักหัวใจของการเจรจาต่อรองคือเจรจาให้สำเร็จ เจรจาให้ตัวเราสำเร็จนะไม่ใช่ไม่ใช่คู่เจรจาสำเร็จ ดังนั้นการเจรจากับฮุนเซนมันต้องเจรจาให้เขาถอนทหารออกไป ไม่ใช่บอกเอานะอยากได้อะไรบอกมาไอ้แบบนี้มันไม่ใช่ไปการไม่ใช่การเจรจาเพื่อให้สำเร็จแล้วเขาเรียกว่าเจรจาแล้วให้มัน นะ เสียดินแดนหรือเปล่า นะมันไม่ได้ไงหลักของการเจรจาคือนะพูดอย่างไรให้เขายอมไม่ใช่บอกอ่ะอยากได้อะไรบอกมามันไม่ใช่การเจรจาครับ